ผู้ก่อตั้ง ร่วม Bitkub คุณท็อป จิรายุสได้เลือกเป็นอุปนายกสมาคมไทย ฟินเทค แอสโซเชียต อีกสมัย เรื่องนี้ มีความหมายนะครับ มี เรื่องเกี่ยวกับโปรเจกต์ต่างๆอยู่เบื้องหลัง นั้นโปรเจกต์นี้นะครับที่คุณท็อป จิรายุสเนี่ยเข้ามา ทำหน้าที่นะครับและรับบทบาทนี้มันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราต้องไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับวันนี้ก็มาติดตามนะครับเกี่ยวกับ การเคลื่อนไหวนะครับเกี่ยวกับธุรกิจ Blockchain ในประเทศไทย ครับ ดังนั้นคุณท็อป จิรายุสนะครับก็ได้รับเลือกอีกครั้งหนึ่งนะครับในไทย FinTech Associate นะครับอีกสมัยหนึ่ง นะครับ เมื่อช่วงบ่ายวันนี้นะครับในวันที่สิบมิถุนายนปีสองห้าหกสี่นะครับ ทาง FinTech ประเทศไทยนะครับก็ได้มีการ จัดการเลือกตั้งคณะกรรมการชุดใหม่แทนคณะกรรมการชุดเก่าที่หมดวาระลงในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาและจัดการประชุม Annual General Meeting นะครับในรูปแบบไฮบริดผ่านการประชุมของ Zoom นั่นเอง โดยการเลือกตั้งนะครับมีการประชุม ดังกล่าวมีบุคคลสำคัญในวงการเทคโนโลยี Blockchain อย่างคุณท็อป จิรายุสนะครับทรัพย์ศรีโสภาผู้ก่อตั้งร่วมบริษัท Bitkub Capital Group Holding จำกัดนะครับเข้าร่วมด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้คุณท็อปได้ดำรงตำแหน่งนะครับเป็นอุปนายกสมาคมในวาระปี สองห้าหกสอง ถึง สองห้าหกสี่ นะครับและในที่สุดก็ได้เลือกเป็นอีกสมัยหนึ่งอีกวาระหนึ่งนะครับ นับเป็น ผลดีนะครับต่อวงการฟินเทคนะครับโอเคครับเราต้องมาดูกันนะครับว่า ทางคุณท็อป จิรายุสเนี่ยมีเป้าหมายอะไรบ้างนะครับภายในอีก สองหรือสามปีนี้นะครับ เพื่อจะทำให้เทคโนโลยี Blockchain ต่างๆนะครับก็สามารถที่จะ ทำให้คนไทยเนี่ยมีความเข้าใจเกี่ยวกับเทคโนโลยี Blockchain และรวมกับการ partner ของคนต่างชาติด้วยที่จะแลกเปลี่ยนนะครับในเทคโนโลยี Blockchain ด้วยกันนะครับอย่างแรกนะครับคือเรื่องของสะพานแรกนะครับคือจุดมุ่งหมายนะครับที่จะทำให้คนเนี่ยทั่วไปเนี่ยเข้าใจนะครับเกี่ยวกับเทคโนโลยีตัวนี้นะครับซึ่งบริษัทเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บริษัทที่เกี่ยวข้องกับ Blockchain เนี่ยจะทำการอบรมนะครับกับคนที่ต้องการความรู้ต่างๆนะครับเพื่อจะ สามารถเอาเทคโนโลยี Blockchain เนี่ยไปใช้อย่างถูกต้องนะครับ สะพานที่สองนะครับจะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างคนที่มีความรู้ทางด้านการเงินยุคใหม่นะครับและการเชื่อมไปถึงคนที่ไม่มีความรู้ทางการเงินนะครับโดยเฉพาะในเขตที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับหรือว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในเขตในเมืองนะครับเพื่อจะเป็นความการกระจายความรู้เข้าใจการออมเงินการลงทุนซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญต่อการพัฒนาประเทศโดยเป็นจุดศูนย์รวมของผู้เชี่ยวชาญวงการฟินเทคมารวมตัวกันเพื่อจะให้ความรู้อย่างถูกต้องนะครับ และในสะพานที่สามนะครับคือเป็นการ เชื่อมระหว่างเมืองไทยกับต่างประเทศนะครับที่จะมีการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับโดยเฉพาะของไทยนะครับที่จะเอาประสบการณ์ความผิดพลาดต่างๆนะครับที่เกิดจากการทำ เทคโนโลยีและธุรกรรมและธุรกิจบน Blockchain นะครับไป พูดคุยกับต่างชาตินะครับเพื่อเราจะสามารถเอามาปรับเปลี่ยนได้อย่างถูกต้องและสะพานสุดท้ายนะครับหรืออย่างสุดท้ายเนี่ยคือการเชื่อม FinTech Player นะครับกับ Traditional Bank นะครับคืออุตสาหกรรมแบบดั้งเดิมในอนาคตนะครับก็จะมีการจับมือกันนะครับเพื่อจะพัฒนา ธุรกรรม และเทคโนโลยีต่างๆในอนาคตนะครับสามารถที่จะพัฒนาธุรกรรมแล้วก็ระบบของ FinTech นะครับในอีกสิบปีข้างหน้านะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับว่า เทคโนโลยี Blockchain เนี่ยจะเริ่มที่จะมีการสร้างจุดกระเพื่อมนะครับหรือแรงขยับเขยื้อนนะครับในประเทศไทยซึ่งตรงนี้เราก็ต้องดูเหมือนกันว่ามันจะมีผลอย่างไรบ้างนะครับในอีกสามปีข้างหน้าหรือสี่ปีข้างหน้านะครับก่อนที่จะมีการเปลี่ยนผ่านของคณะกรรมการนะครับแล้วก็ประธานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งเราตอนนี้เราไม่รู้แต่เราก็ต้องลุ้นนะครับทั้งสี่อย่างด้วยกันคือหนึ่งนะครับคือความให้ความรู้เกี่ยวกับบริษัทต่างๆที่จะมีความรู้ในการเอาเทคโนโลยี Blockchain มาใช้อย่างที่สองนะครับคือเรื่องของ การที่ เทคโนโลยี Blockchain เนี่ยจะสามารถกระจายไปสู่ ส่วนที่เป็นต่างจังหวัดได้นะครับเพื่อจะทำให้คนในทางประเทศเนี่ยเข้าใจและมีองค์ความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับเทคโนโลยี Blockchain และการนำไปใช้ที่ถูกต้องนะครับอย่างเบื้องต้นนะครับถ้าเกิดเป็นของต่างจังหวัดและในส่วนที่สามนะครับก็จะเป็นเรื่องของ เทคโนโลยีต่างๆนะครับเกี่ยวกับ เทคโนโลยี Blockchain นะครับในเรื่องของต่างประเทศนะครับโดยที่เขาจะพยายามที่จะเอาความผิดพลาดนะครับของ ของประเทศเรานะครับที่จะเอามาปรับใช้นะครับที่จะนำเอาความรู้นะครับที่ได้จากเทคโนโลยี ของต่างประเทศเนี่ยเอามาใช้นะครับเราก็มาปรับให้กับเข้ากับประเทศเรา อย่างเหมาะสมแล้วก็กลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับและอย่างสุดท้ายนะครับคือระบบอุตสาหกรรมธนาคารดั้งเดิมนะครับก็ บอกได้เลยว่าอ่ามันเป็นเรื่องช่วยไม่ได้นะครับ เพราะว่าทางธนาคารแบบดั้งเดิมนะครับเขาก็ยังอยู่กับเราอะนะครับในประเทศไทยนะครับดังนั้น ทางคุณท็อปนะก็หวังว่าที่ระบบธนาคารดั้งเดิมเนี่ยจะเชื่อมกับระบบธนาคารแบบใหม่นะครับ เพื่อจะสามารถที่จะไปข้างหน้าได้นะครับ เพื่อจะสามารถพัฒนาระบบฟินเทคได้อีก สิบ ปีข้างหน้า ข้อความวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ยากนะครับ ผมอ่านเนี่ยผมรู้สึกกำกวมมากเลย รู้สึกว่าไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ศัพท์เฉพาะนะครับที่เขียนลงไปนะครับ น่าจะเขียนง่ายๆนะครับ ข่าวนี้มันก็ น่าจะปล่อยให้คนธรรมดาอ่านนะครับ ก็ยากเหมือนกันนะครับ มีศัพท์ภาษาอังกฤษศัพท์แสงเยอะแยะ อธิบายอะไรงงไปหมดเลยนะครับ paper นี่นะครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้นะครับ แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่เขาพยายามถ่ายทอดลงไปนะครับ แล้วก็ทาง ช่องของผมนะครับ ก็พยายามเอามาวิเคราะห์ด้วยกันนะครับ เพื่อจะทำการ พัฒนาตัวเองนะครับ แล้วก็อธิบายให้ ทุกคนฟังนะครับว่า ตอนนี้นะครับวงการของคริปโตเคอเรนซีในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นไปอย่างไรบ้างนะครับ ในอนาคต แล้วก็หวังว่าในประเทศไทยก็จะพัฒนาได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ทำได้นะครับ ตามสะพานที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แต่ผมเชื่อว่าคนบางกลุ่มจะสามารถเปลี่ยนได้ ถ้าคนบางกลุ่มเปลี่ยนได้นั่นคือโอกาส ถ้าเกิดคุณได้ฟังข้อความนี้คุณก็อาจจะเป็นโอกาสของคุณก็ได้ที่จะนำเทคโนโลยี Blockchain เหล่านี้มาประยุกต์ใช้และใช้ในธุรกิจของคุณอย่างถูกต้องนะครับ นั้นวันนี้เราฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีได้ก่อนใครเลย เราจะมีการอัปเดต ทุกวันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เรามี สี่ ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube และ Line กลุ่ม Line กลุ่มนะครับ ก็จะหาเราได้ที่แถบชุมชนหรือใต้โพสต์นี้ ถ้าหาไม่เจอนะครับ ก็สามารถทักเรามาได้ สักช่องทางหนึ่งนะครับ แต่ ข้างในนะครับใน Line กลุ่มเนี่ยเราก็จะมีองค์ความรู้นะครับ เกี่ยวกับคริปโต การเทรดคริปโตนะครับ แล้วก็ข่าวสารคริปโตต่างๆสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยติดตามกัน ขอบคุณนะครับ